ຂົ້ວກິນ ຂົ້ວໄຂ່ກິນ ບໍ່ມີຫຍັງກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມຍຂົ້ວໄຂ່ ບໍ່ມີຫຍັງກິນ. ວິທີຂົ້ວໄຂ່. ກ່ອນໄປວຽກ ກິນໄຂ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ກິນໄຂ່. ຈືນໄຂ່ ຫຼືວ່າທອດໄຂ່ພີ່ນ້ອງ ທອດໄຂ່. ทอดไข่กินนะทุกคน โอ้ เขาทำอะไรทุกคน โอ้ วิธีทำไข่นะทุกคน ไข่เจียว เจียวไข่ ไข่เจียวทุกคน
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วทุกคน พร้อมเสิร์ฟ ต้องเคาะออกหมดนะทุกคนนะ ต้องเคาะออกมากินหมด ไม่ให้เหลือซากนะ เสร็จแล้ว ไข่เจียวเสร็จแล้วทุกคน ง่ายไหม เอามากับข้าว ทานกับข้าวเจ้านะทุกคน ลูกหมาก็อยากข้าวนะทุกคน หมาสองตัวนี่ หมาสองตัวก็อยากข้าวนะ อันนี้ไอ้ขาว อันนี้ไอ้ดำ ตัวนี้ไอ้ดำ อันนี้ไอ้ขาว ไอ้ดำ ไอ้ขาว ก็หิวข้าวเหมือนกันนะ ดูสิ ข้าวไข่เจียวน่าจะอร่อยนะทุกคน ไม่มีอะไรกินนะ เพราะเรามันจนไง ไม่มีอะไรกิน กินกับข้าวเจียว ไข่เจียวกับข้าวเจ้านะทุกคน ไม่มีอะไรกิน ก็กินแค่นี้พอเนาะ ก่อนไปทำงาน ก่อนไปทำงานกินแค่นี้พอทุกคน ไข่เจียว หมาก็ไม่มีอะไรกิน กินไข่เจียวนำคนนี้นะทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน ขอขอบคุณครับ มากินอาหารเจ ห้ามเสื้อลงนะ กินไข่เจียวหมดแล้ว กินไหมไก่ ไข่เจียวจืน ทอดไข่เจียวเสร็จแล้ว แค่นี้ก็อิ่มแล้วทุกคน กินไหมไก่ ไข่ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะทุกคน กินไข่เจียวนะ อาหารอร่อยมากเลยทุกคน